กุสเรนะ
ยันตังสันตังปะทังอภิสเมจา สาโกอุโชจาสุโหโชจาสุวโจจาสมุโทอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโลจาปากิโจจาสันละหุกาวติ สันตินทาริโยจานิปโกจาปะคโพกุเรสุอานานุคิโท นาจะคุทังสมาจาเรกินเจ เยนะวินยุปะเรอุปวัชโย โสขิโนวาเคมิโนโหโตสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานโพตาทิตัสสะวาชาวราวอนาวาเสสาทีขาวาเยมหันตาวา ชิมารสกาอนุกทุรา ทิทาวาเยจาทิทาเยจทุเร วาสันติอวิทุเร โหตาวาสัมภเวสีวาสเพสัตภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิโกเพทานาติมันเยทกาทจินังกินจิ มายาโรสนาปฏิคาสัญญา ยามัญญาสาธุคมิชยา มาตายาธานิยังปุตตัง สะเอกปุตตามานุรักเข เอวัมปิสัพพพุเตสุมานะสัมภาวะเยอปาริมานัง เมตัญจะสัพพโลกัสมิ สัมภาวะเยอปาริมานัง โอทาอโทจติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง เตชันจรังนิสินโนสยาโนวายาวตาสวิคตมิโท เอตังสติงอาทิทยาพระมเมต หรังอิธมาหุเททินจะอนุปคมาเสลวาทัสเน สัมปันโน กาเมสุวิเนยเคทังนาหิชาตุขัพพสยังปุนเรติติ
เกมิ
อานิคาสุรตาจัสสันโต อานาตุราโทสุขิตาอเวริ
อเวรี
เทวมนุสาจะปะชาสาเสริ ธารานุปัสสิสัทธา วันตัง